อัปเดตล่าสุด ดูดวงวันเกิดทั้งเจ็ดวัน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช็คดวงปัง หรือดวงพังได้ที่นี่ เผลอแป๊บเดียวนะครับ ก็เดินทางเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เชื่อกันว่าเป็นปีมังกรทอง หรือปีมะโรง เรียกอีกอย่างว่าปีงูใหญ่ ซึ่งเป็นปีนักษัตร ที่สื่อถึงความแข็งแกร่ง กล้าหาญ ทะเยอทะยาน และมีความโดดเด่น ยิ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือเป็นปีแห่งความร้อนแรงอีกครั้ง ซึ่งเราจะพาไปดูดวงวันเกิดทั้งเจ็ดวัน ว่าแต่ละวันเป็นอย่างไร มีเรื่องไหนที่ปังๆ หรือมีเรื่องไหนที่พังๆ ให้เตรียมระวังบ้าง ตามไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ดูดวงวันเกิดคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ค่อนข้างใจร้อน วู่วาม ทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่น ไม่ค่อยคิดให้รอบคอบ แต่จะมีลักษณะความเป็นผู้นำ จึงมักเป็นที่พึ่งพิงของผู้อื่น มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความทะเยอทะยาน รักในศักดิ์ศรี และค่อนข้างใจกว้าง ดวงการงาน การงานของคนเกิดวันอาทิตย์ ในปีนี้ คนที่ประกอบวิชาชีพเฉพาะทาง เช่นอาจารย์ วิศวกร ผู้พิพากษา หมอ พยาบาล บัญชี ทนาย นักวิเคราะห์ทางการเงิน หรือเจ้าของธุรกิจ มีโอกาสประสบความสำเร็จและรุ่งเรือง รวมถึงอาชีพอื่นๆ ก็มีทิศทางที่ดี หากมีการวางแผน และจัดระเบียบการงานได้ จะมีความเจริญก้าวหน้า ซึ่งงานต้องเหน็ดเหนื่อย แต่ประสบความสำเร็จแน่นอน ดวงการเงิน การเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ แม้จะมีรายได้เข้ามาเยอะในปีนี้ แต่หากบริหารจัดการด้านการเงินไม่ดี ก็เสี่ยงจะมีปัญหาด้านการเงินพอสมควร จึงจำเป็นต้องคิดหน้าคิดหลัง เพราะไม่งั้นอาจสร้างหนี้โดยไม่รู้ตัว ก่อนใช้จ่ายจึงอาจจะคิดทบทวนทุกครั้ง เพื่อแก้ปัญหาตรงจุดนี้ จะได้ไม่ต้องไปเกิดขึ้น ดวงเรื่องความรัก คนมีคู่ มีเกณฑ์สมหวังได้แต่งงาน มีลูก แต่ใครที่กำลังหย่าร้าง ก็จะได้หย่าร้างตามที่หวัง ให้เลือกความสุขของตัวเองเป็นหลัก ด้านสุขภาพ ให้ระมัดระวังสุขภาพในช่วงนี้ ในเรื่องช่องท้อง กระเพาะ ม้าม ไต ที่อาจจะมีการเจ็บป่วยบ้างเล็กน้อย ดวงคนที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนที่มีบุคลิกดี มีเสน่ห์ ดึงดูดใจ เนื่องจากลักษณะนิสัย เป็นคนที่อ่อนหวาน พูดจาไพเราะ น่าเชื่อถือ อีกทั้งยังมีรสนิยมในการแต่งตัวที่ดี ช่างเลือก แต่ติดอยู่ที่คนเกิดวันนี้จะมีความจุกจิก หรือโลเลอยู่บ้าง ดวงการงาน โอกาสดีๆกำลังเข้ามาในชีวิต เรื่องที่คิดว่ายากก่อนหน้านี้ ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ส่วนใครที่รอเรียกสัมภาษณ์งาน ก็จะได้รับข่าวดี ส่วนคนทำธุรกิจจะได้ขยับขยาย แต่ก็อย่าทำอะไรรวดเร็ว ให้คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อน แล้วค่อยตัดสินใจ ไม่เช่นนั้นจะเกิดผลเสียตามมาในอนาคตได้ ดวงการเงิน ภาพรวมการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ต้องควบคู่กับการสร้างผลงานที่ดี ส่วนใครที่คิดจะซื้อบ้าน หรือกำลังคิดจะซื้อรถ ก็จะกู้ผ่านฉลุย ดวงความรัก คนโสดจะมีตัวเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่จะต้องใช้เวลา อย่ารีบร้อน คนมีคู่ อาจจะเกิดปัญหาเรื่องระยะห่างได้ จากการทำงานหนักของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ด้านสุขภาพ ระมัดระวังเรื่องกระดูก โดยเฉพาะบริเวณช่วงขา ที่อาจจะได้รับความบาดเจ็บ กระดูกแตก กระดูกร้าว ดวงคนที่เกิดวันอังคาร จะมีลักษณะเป็นคนที่มีกำลังมาก จิตใจกล้าหาญ ทำงานว่องไว มีแต่ความชอบเอาชนะ กล้าเสี่ยง ค่อนข้างพูดตรง ไม่ค่อยอ้อมค้อม หรือก้มหัวให้ใคร และเชื่อมั่นในตัวเองสูง ดวงการงาน ปีนี้มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะ ซึ่งมาจากคนรอบข้าง จึงควรอยู่นิ่งๆ ควรทำงานที่เดิมไปก่อน ไม่เหมาะกับการขยับขยาย หรือเปลี่ยนแปลง เพราะเสี่ยงจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ ไม่สบายใจนั่นเอง ดวงการเงิน หากคิดจะลงทุน หรือมีใครชักชวนทำอะไรในช่วงนี้ แนะนำให้ปฏิเสธ เพราะเสี่ยงที่จะโดนโกง หรือเสียเงินก้อนใหญ่ รวมถึงควรรัดเข็มขัดทางการเงิน เพราะเป็นปีที่มีค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะ ได้มาง่าย และจ่ายตลอดปี และที่สำคัญคือต้องกล้าปฏิเสธ เพราะจะมีคนรู้จัก มาหยิบยืมเงินคุณบ่อยๆในช่วงปีนี้ ดวงความรัก คนวันอังคาร คนโสด จะสมหวัง แต่ต้องหวังพึ่งขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนคนมีคู่ ก็อยู่ไปเรื่อยๆ สบายๆ ด้านสุขภาพ สุขภาพอาจต้องระวังในช่วงช่องท้อง เช่นแก๊สในกระเพาะ กรดไหลย้อน หรือสาวๆ ให้ระวังเรื่องซีสต์ที่หน้าอก คนเกิดวันพุธ จะเด่นเรื่องการสื่อสาร ทำให้คนวันนี้ ค่อนข้างจะเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา พูดจาฉะฉานคล่องแคล่ว มีไหวพริบดี ปรับตัวได้ทันสถานการณ์ เฉลียวฉลาด และมองคนค่อนข้างขาด ทำให้รู้ว่าจะเจรจาและวางตัวกับแต่ละคนอย่างไร ดวงการงาน หลายคนเริ่มอึดอัด อิ่มตัว จึงอยากจะหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง ซึ่งเป็นปีที่เหมาะสมกับการเปลี่ยนงาน ที่หากได้งานใหม่ หรือมีการเปลี่ยนตำแหน่ง จะก้าวหน้าแบบกระโดด แต่ก็ต้องมีสติอยู่เสมอ และหากใครที่ทำธุรกิจ เหมาะกับการลุยพัฒนาแบรนด์ หรือสินค้าใหม่ๆ เพราะถือว่าเป็นปีที่การงานค่อนข้างรุ่ง ดวงการเงิน ให้ระมัดระวังเรื่องเงินที่ไม่ค่อยราบรื่น อย่าไว้ใจคนรอบข้าง ในการหยิบยืมเงิน เพราะอาจจะไม่ได้คืน ส่วนเงินที่ได้จากงานประจำ หรือทำธุรกิจ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดวงความรัก เป็นปีที่เนื้อหอม มีแต่คนอยากจะเข้ามาใกล้ชิด จึงต้องระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกจากเพศตรงข้าม ที่อาจจะมาทำให้รู้สึกดี แต่อาจจะมีคนคุยหลายคน ส่วนคนที่มีคู่ ให้ระมัดระวังว่า จะไปให้ความหวังกับคนอื่น ที่ไม่ใช่คู่ตัวเองได้ ด้านสุขภาพ ระมัดระวังภูมิแพ้ ผื่นต่างๆ รวมถึงโรคในช่องท้อง ที่อาจยืดเยื้อมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงควรรีบรักษาให้หาย อย่าทิ้งไว้นาน ดวงคนเกิดวันพฤหัส ลักษณะภายนอก จะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็ง หนักแน่น มีบุคลิกดี ดูน่าเชื่อถือ มีความเปิดเผยตรงไปตรงมา จริงใจ และสามารถไว้วางใจได้ แต่ภายในค่อนข้างที่จะบอบบาง อ่อนไหวง่าย มักขี้น้อยใจ หากเชื่อสิ่งไหน ก็ค่อนข้างจะเชื่อแบบหัวชนฝา ดวงการงาน คนพฤหัสจะได้รับโอกาสในเรื่องความก้าวหน้า ทางการงานค่อนข้างสูง แต่จะต้องอาศัยการเข้าหาผู้ใหญ่ หรือไปทำกิจกรรมต่างๆ จึงจะช่วยส่งเสริมให้การงานเด่น มีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆ ส่วนคนที่ทำธุรกิจ เหมาะที่จะขยับขยายธุรกิจ เพราะถือเป็นช่วงโอกาสสำคัญ ที่ธุรกิจจะเติบโตอย่างรวดเร็ว ดวงการเงิน มีรายรับดีกว่าปีก่อนๆ จึงมีเกณฑ์ที่จะสร้างหนี้สินเพิ่ม เช่นซื้อบ้าน ซื้อรถให้ตนเอง เพื่ออำนวยความสะดวก ในชีวิตของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้น ดวงความรัก ปีนี้คนวันพฤหัสค่อนข้างให้ความสำคัญกับการงาน จึงอาจกระทบความสัมพันธ์ โดยเฉพาะคนที่มีคู่ อาจจะมีเวลาให้กันน้อยลง หรืออาจจะไม่ใส่ใจคนรัก ส่วนคนโสดก็อาจไม่ค่อยได้รับการสนใจเรื่องความรักมากนัก ด้านสุขภาพ ระวังโรคฮอร์โมนที่มาจากการรับประทานอาหาร เช่นเกาต์ ซีสต์ที่มดลูก หรือซีสต์ที่หน้าอก ดวงคนเกิดวันศุกร์ เป็นคนที่มักเติบโตไปด้วยความรื่นรม สบายสบาย มองโลกในแง่ดี และไม่ค่อยทุกข์ร้อน มีความสามารถในทางศิลปะที่ค่อนข้างทำออกมาได้ดี และบุคลิกที่มีเสน่ห์ ต้องตาต้องใจ แต่ค่อนข้างเอาแต่ใจ ทำตามอารมณ์ของตนเองเป็นส่วนใหญ่ จึงเอาแน่เอานอนกับคนเกิดวันนี้ไม่ค่อยได้ ดวงการงาน ดวงชะตาฟ้าเปิด ในรอบปีนี้ การงานของคุณเป็นไปด้วยดี ใครที่ทำงานเกี่ยวกับแสง สี เวที วงการบันเทิง หรือสิ่งบันเทิงต่างๆ จะได้รับการตอบรับที่ดี อีกทั้งจะมีผู้ใหญ่ที่คอยให้การสนับสนุน และหากใครรอคอยความก้าวหน้า ปีนี้ก็จะสมปรารถนา ส่วนคนที่ทำธุรกิจไม่หยุดพัฒนา ก็จะผ่านฉลุย ประสบความสำเร็จ รับทรัพย์ปังๆแน่นอน ดวงการเงิน การงานดี การเงินก็ดีตามไปด้วย เพราะจะได้เงินที่เป็นไปตามที่หวัง แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการโดนหลอก หรือการยืมเงินจากญาติมิตร เพื่อนฝูง ที่จะส่งผลให้คุณขาดสภาพคล่อง ดวงความรัก เป็นปีที่ไม่ค่อยหวือหวามากนัก สำหรับชาววันศุกร์ คนโสดสามารถรอไปก่อนได้ เพราะเป็นปีที่เป็นจุดจบของคนที่ไม่ใช่ ส่วนคนมีคู่ ควรจะเติมความหวานให้กันบ้าง จะได้รักหวานชื่นกันไปยาวๆ ด้านสุขภาพ ไม่มีเรื่องน่ากังวล เพราะดวงดาวมีความเข้มแข็ง โรคภัยไข้เจ็บ สามารถรักษาได้ไม่ยาก แต่ให้ระมัดระวังคนในบ้าน จะเจ็บป่วยถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล คนเกิดวันเสาร์ เป็นคนหน้าใหญ่ใจนักเลง กล้าได้กล้าเสีย ทำให้ไม่ค่อยกลัวอะไร ทั้งยังมีความเด็ดเดี่ยว อดทนสูง และเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงมาก เพราะค่อนข้างใจถึงพึ่งได้ แต่แอบขี้โมโห ฟิวขาดได้ง่าย ไม่ค่อยแคร์ใคร และบางครั้งก็แอบเชื่อคนง่าย หูเบา ดวงการงานอาจมีเกณฑ์รู้สึกเบื่องาน อยากเปลี่ยนงานที่ทำ แต่แนะนำให้ได้งานใหม่ เซ็นสัญญาก่อนแล้วค่อยลาออก ไม่งั้นอาจจะต้องว่างงานยาวๆ ส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ อาจจะเจอปัญหาซ้ำๆเรื่องเดิมๆ อาจจะมองข้ามแล้ว มาเปลี่ยนความคิดที่เราแทน อีกทั้งอย่าพยายามเชื่อใจ โดยใช้สัญญาใจ ซึ่งควรมีสัญญาเป็นเอกสาร ระบุทุกครั้งจะดีที่สุด เพราะอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตได้ ดวงการเงิน ระวังว่าเงินจะเข้ามาง่าย แต่ก็ออกไปง่ายเช่นเดียวกัน จึงควรมีการวางแผนค่าใช้จ่ายต่างๆ โดยอาจจะกันเงินเก็บไว้ก่อน เพื่อที่จะได้เงินเก็บไว้ต่อยอด หรือใช้ในยามฉุกเฉิน ไม่เช่นนั้น นานวันอาจจะเจอปัญหาทางการเงินได้ ดวงความรัก คนโสดจะเรื่อยๆ ไม่หวือหวา ให้ใช้เวลาโฟกัสไปกับการหาเงิน เพราะถ้าเดี๋ยวมี ทุกอย่างก็จะตามมาเอง ส่วนคนมีคู่ก็เรื่อยๆเช่นเดียวกัน ด้านสุขภาพ ให้ระมัดระวังเรื่องการปวดหู หรือข้างในหูมีปัญหา รวมถึงหัวไหล่ ที่อาจจะมาจากการเป็นออฟฟิศซินโดรม เรื่องการทำนายและโหราศาสตร์ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ